สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนา ของวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับผม ก็ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเข้ามาชมคลิปของเลขนาคราช ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยครับผมทุกๆคนครับ มาดูผลสรุปกันเลยนะครับผม และเป็นการปล่อยต่อคลิปของลาวพัฒนาเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับไม่ทำให้ FC นะครับและท่านผู้ชมผิดหวังครับผม ลาวพัฒนาของวันที่ 27 นะครับผม ผลออก 57 87 85 นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม 3 กับ 4 นะครับผม ตัวหลักนะครับ 3 กับ 4 ไม่เข้านะครับ แต่หน่วยเลขนาคราชวางไว้ บนนะครับผม 5 7 8 นะครับผม ปรากฏว่านะครับเข้าโต๊ด3ตัวบนนะครับ 7 8 5 นะครับผมเข้าโต๊ด7ตัวบน3ตัวบน 7 8 5 นะครับผมจับคู่ไม่เข้านะครับผมบนนะครับไม่เข้า ส่วนล่างนะครับผม วางรูดไว้ที่ 5 4 กับ 5 นะครับผม แล้วก็หน่วยวางไว้ 3 7 9 นะครับผมก็เข้าไปที่ 5 และ 7 นะครับ 7 เข้าล่างนะครับผม 7 เข้าล่าง 7 เข้าล่างนะครับ 7 เข้าหน่วยล่างนะครับก็หน่วยถูกนะครับ แต่ 5 นะครับผม ค่าเข้าหน่วยบนครับผมหน่วยบนนะครับ ไปขึ้นบนนะครับก็อย่างที่เลขนาคราชเคยบอกไว้ครับผม เลขนาคราชวางเลขไว้นะครับผม ครับเข้ารูดนะครับทุกคลิปทุกหวยนะครับ ผมไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะครับผม ยังไงก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมพิจารณาด้วยนะครับ ถ้ารูดนะครับถ้ารูดบนก็กันล่างไว้ด้วยถ้ารูดล่างกันบนนะครับผม ที่พูดก็อยากให้ FC ได้นะครับอยากได้ให้ FC ได้ถูก เลขถูกหวยมีโชคมีลาภกับทางช่องเลขนาคราชทุกคลิปทุกครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูของวันที่ 29 ธันวาคมต่อไปเลยครับผม วันที่ 29 ธันวาคมเลขนาคราชวางไว้นะครับผม รูดบนนะครับ 6 กับ 0 นะครับผมหน่วยวางไว้ที่ 3 7 และ 9 นะครับ จับคู่ 60 3 60 63 67 69 03 07 09 เลขนาคราชเน้นไปที่ 60 63 03 นะครับผม ส่วนรูดล่างนะครับผมเลขนาคราชวางไว้ที่ 5 กับ 3 นะครับ หน่วยนะครับเลขนาคราชวางไว้ที่ 1 7 9 นะครับผม จับคู่ 53 51 57 59 31 37 39 เลขนาคราชเน้นไปที่ 53 59 39 นะครับ ก็ทุกตัวเด่นนะครับผมแต่ตัวหลักที่เลขนาคราชจับมาให้นี้คือ นะครับผม ก็คือเป็นหลักไว้นะครับ ยังไงก็ หวังว่า FC ทุกท่านนะครับผมจะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชไว้นะครับตามติดไว้ เพราะทุกคลิปที่เลขนาคราชทำนะครับ ทำจากใจนะครับ มีความต้องการมีจุดประสงค์เพื่อจะให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับได้มีโชคมีลาภ นะครับผมเพื่อจะได้นำเงินทองไปเลี้ยง ตนเองและลูกหลานครอบครัวนะครับผม ยังไงขอให้ FC ท่านโชคดีครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ